เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
16 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
อนุทินพร้อมแจงซักฟอกย้ำไม่กลัวขอฝ่ายค้านเอาข้อเท็จจริงมาพูดยันมีเจตนาที่ดีห่วงใยบ้านเมืองป้องกันโควิดค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยปรากฏรายชื่อของนายอนุทินเป็น1ใน10ผู้ที่ถูกอภิปรายว่ารายชื่อของผู้ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านได้ยื่นเสนอไปเมื่อเช้านี้มีการระบุไว้ชัดเจนว่าจะมีการอภิปรายในประเด็นอะไรไว้อยู่แล้วซึ่งตนต้องเตรียมข้อมูลและเนื้อหามาแจ้งต่อที่ประชุมรัฐสภาซึ่งถือว่าเป็นการชี้แจงประชาชนทั้งประเทศด้วยส่วนที่ฝ่ายค้านระบุว่ามีหมัดเด็ดนั้นตนมองว่าไม่มีหมัดเด็ดอะไรแล้วไม่ต้องกลัวเพียงแค่ต้องเอาข้อเท็จจริงและเตรียมเอกสารมาให้ดีพร้อมยืนยันว่ามีเจตนารมณ์ที่ดีในการห่วงใยบ้านเมืองและห่วงใยประชาชนเพื่อป้องกันโควิด -19 พร้อมยืนยันค่ะว่าไม่ว่าประเด็นอะไรที่ถูกอภิปรายตนก็ต้องพร้อมตอบให้ประชาชนเข้าใจและปัจจุบันก็มีเครื่องมือมีภาพมีข้อมูลประกอบอยู่แล้วตนมีหน้าที่ต้องแจ้งเพื่อให้คลายความสงสัยของผู้อภิปรายให้ได้มากที่สุดและตนก็เต็มใจและยินดีที่จะชี้แจงข้อมูลค่ะ นอกจากนี้นายอนุทินได้ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับปากท้องของผู้ประกอบการทุกวงการส่วนการผ่อนปรนมาตรการขอให้ไปถามทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบคซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลข้อปฏิบัติเพื่อให้สบคตัดสินใจเท่านั้นรวมถึงเรื่องคลายล็อกต่างๆทั้งหมดเป็นอำนาจของสบคที่จะพิจารณาค่ะ ต่อกันที่ไม้และลูกเกดนะคะรับทราบข้อหามาตรา 112 ยันไม่กังวลชี้แสดงออกถูกต้องยอมรับยังไม่ทราบถูกดำเนินคดีในกรณีใดค่ะ นายภานุพงษ์ จาดนอกและนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนักกิจกรรมกลุ่มราษฎรพร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนปอท.เพื่อเขารับทราบข้อหาหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นายภานุพงษ์ระบุนะคะว่าไม่ทราบว่าเป็นการเรียกเข้ารับทราบข้อกล่าวหาจากกรณีใดแต่ยืนยันว่าจะให้การปฏิเสธเพราะเห็นว่าการแสดงความเห็นเป็นสิทธิเสรีภาพที่ประชาชนสามารถกระทำได้ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือสถาบันตราบเท่าที่การแสดงความคิดเห็นเป็นข้อเท็จจริงสำหรับตนเองได้รับหมายเรียกให้รับทราบข้อหาในความผิดดังกล่าวเป็นคดีที่ 8 แล้วส่วนเพื่อนๆในกลุ่มมีผู้ถูกแจ้งข้อหานี้ไปแล้วกว่า 40 คนค่ะ ด้านนางสาวชนทิชาเปิดเผยในทำนองเดียวกันนะคะว่าไม่ทราบรายละเอียดที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่ามาจากโพสต์ข้อความใดบนหน้าเพจ Facebook ทราบแต่เพียงผู้แจ้งความว่าเป็นใครเท่านั้นและสำหรับตนถือว่าคดีนี้เป็นคดีแรกที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดนี้แต่ก็ทำใจไว้แต่แรกแล้วว่าอาจจะต้องถูกแจ้งความในวันใดวันหนึ่งหากยังเคลื่อนไหวทำกิจกรรมเรียกร้องประชาธิปไตยต่อไปแต่ส่วนตัวก็ยังคงยืนยันจะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเพราะเห็นว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่ควรแสดงออกได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ศาลอาญาธนบุรีพิพากษาจำคุกไอซ์หีบเหล็ก 25 ปีคดีครอบครองยาบ้า 2,200 เม็ดค่ะ ศาลอาญาธนบุรีอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำและหมายเลขแดงที่พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นโจทก์ฟ้องนายอภิชัยองค์วิสิทธิ์หรือไอซ์เป็นจำเลยในความผิดฐานมีเมทเอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายค่ะสืบเนื่องจากช่วงวันที่ 1 มกราคม 2563 ถึงวันที่ 14 มกราคม 2563 นายอภิชัยจำเลยมีเมทเอมเฟตามีนชนิด 2,200 เม็ดและชนิดเกล็ด 1 ถุง น้ำหนักรวม 267.869 กรัมไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต อัยการขอให้ริบของกลางและเพิ่มโทษจำเลยโดยนับโทษต่อจากโทษในคดีที่ศาลอาญาธนบุรีตัดสินใจไปก่อนหน้านี้โดยนายอภิชัยจำเลยให้การรับสารภาพค่ะโดยศาลสืบพยานโจทก์ปากเจ้าพนักงานตำรวจผู้จับและพนักงานสอบสวนฟังประกอบคำรับสารภาพจำเลยแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องเมื่อเพิ่มโทษจำเลยและลดโทษจำเลยตามกฎหมายแล้วพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย 25 ปีและปรับ 750,000 บาทโดยให้นับโทษต่อจากคดีอาญาที่ศาลอาญาธนบุรีได้ตัดสินไปก่อนหน้านี้และริบของกลางค่ะ จบการเสนอข่าว 16:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.